เป็น
เป็นทุกที่มีหมด
เซเว่นที่ไหน
ปัน
เขาเลิกขายแล้ว
ปันปัน แอม เฮ้ยไปครับ แอมโมยจิต ไอ้แค่ดูแบตดูชาร์จแบตเลย เมื่อเขาถ่ายคลิปนะครับไปลง ติ๊กต็อก เดี๋ยวต้องเอา เออไม่อยากซิงเด้อ
โอ้ยบินเร็ว
เป็น เออ
โอ้ร่างกายก็ไม่สมประกอบ เอ้ยรถกูก็ไม่สมส่วน
รีไม่ค่อยมีอีก
เย้บิดอะไรนักหนา
ไก่ที่ว่า
เจียนี่ทำมาให้เป็น
เดี๋ยวมันหลับมาเท่าไหร่วะเป็นปีอะ
วิ่งซื้อเหล้าอย่างเดียววิ่งซื้อเหล้าซื้อเบียร์
หลับมาเป็นปี
เออรับ ไม่ใช่เป็นปีดิหลายปีด้วยดิ
ไม่ ครานหมดปี
เฮ้ย แล้วเพลงมันอยู่แหละ
ครานติดด้วยนะครานติดใส่เกียร์ไม่ได้
ไอตอนแรกใส่ไว้ล็อกเลยกรุ๊ป
นี่นี่มาชนนี่จะชนนี่เลย
โอ้ช่วงนี้ YouTube กดก็เยอะแยะด้วย
มียูทูบสดด้วยพี่
ถ่ายอะไรก็
ขึ้นใช่ไหม
โอ้นี่ นี่จะลงคลิปสดนี่พูดว่ามีเรื่อง
มา
พร้อมเปิด
เปิดอะไรพี่
ฮะ
เนี่ย
ผมเปิดเลยใครอยู่แถวนี้มาเลยโอ้แน่จริงอ่ะ
พี่ไลฟ์นะก็จะไลฟ์สดอยู่
ซื้อเบียร์มาด้วย
ไอ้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 ป้าป้าเอ้ยป้าเอ้ย
หมดงบแล้ว
หมดงบแล้วบอกผมเปิด
โอ้ยไอ้ปีป้าเอ้ย
ครับ
หนักปีมันโทรศัพท์กี้
อยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะวันนี้วันอาทิตย์นะทำงานทั้งวันเลยโอ้ยเดี๋ยวนู่น นี่ครับเห็นไหมครับนู่นครับ
มา
กินเบียร์หน่อย
เดก้าฮะ
เอ้ยพี่ป๋องแล้วพี่ป๋องแล้วเนี่ย
นู่น สามใบปัดนะฮะสามใบปัด เดก้าสามใบปัดนะครับ สามใบปัดเดก้าแคละ กระซีหกล้อนะ กระซีหกล้อวางหัวเสร็จแล้วก็อะไรนะทำคอกตามมันก็เลยดูสมส่วน
ไว้คนหมู
อ่ะ มันก็เลยดูกลายเป็นเหมือนรถใหญ่เลยแต่ที่ไหนได้ครับคือซีแคบนะครับล้อมุดเข้าไปเลย <laughs> ล้อมุดเข้าไปข้างในเลย อ่าปัญหาสตาร์ทสตาร์ทใช้กุญแจสตาร์ทไม่ได้ครับต้องต่อตรงสตาร์ทได้
อะไรเงี้ยเงี้ย
แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยวันนี้ก็หลายคันนะครับ หลายคันนะส่งงานไปก็หลายคันแล้วไอ้ได้มาใหม่ก็หลายคันอยู่ครับนี่คันนี้ก็คันหนึ่ง
อาคือหมดเป๋า
นี่คันหนึ่ง ไอ้นู่นก็คันหนึ่ง ไอ้นั่นก็คันเก่า ไอ้นี่เอ๊ะอะ
ได้ล้อหน้าแล้วยังเหลือล้อหลังเนี่ยล้อหลัง
ไอ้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 นี่อันนี้คันไหนอันนี้คันมือคันตีน
แหม
เฮ้ย
พี่ก็ว่าน้องได้ลง
วันอาทิตย์เนาะมันหยุดนะไอ้นั่นไปบีบแต่อีกแล้ว เงี้ยมีลมหน่อยไม่ได้มันจะบีบแต่ วันนี้เด็กขออะไรนะขอสามช่าเหี้ยบีบไม่เป็นว่ะ ดู โอ้ว้า
จ้าพี่เตรทำจ้าพาเตรทำจ้า
โอ้ท่าดูท่า
พาเตรทำจ้า
โอ้ว้า เดี๋ยวลงคลิปเนี่ยดูเนี่ยมันจะติดเหลืองไหม
ตั้งของยูทูบกี่ ว่าจะจบเดิมเหรอ